นี่คนนี้เธอนี่เขาเป็นน้องเล็กนะ คนนี้เขาเป็นน้องเล็กของกอง อยากให้พี่โตโต้อ้อนหน่อย
สวัสดีครับมัมมี่ทุกคนนะครับมาดู Love Sick กันนะครับ
อ่ะเราเล่นเป็นใครใน Love Sick 2024
เล่นเป็นโน่ครับ เล่นเป็นนายเอก ขิงหน่อยขิงหน่อย
แล้วโน่เนี่ยในเรื่องเขาเป็นคนยังไงใน 2024 เนี่ยเขาต้องเป็นคนยังไง
คนหล่อคนหล่อคนหล่อ
เลย
เลย
เราเป็นคนหล่อเลยต้องส่งเด็กๆขึ้นไปเตรียมการแสดงแล้วนะคะก็ฝากน้องอัลมอนด์น้องโปเกตด้วยนะคะทุกคน
ครับผมฝากด้วยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวใน Vlog ปิวฟิวจอยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศงาน fan meet ของ Love Sick 2024 เป็น feel แบบว่า Love Sick First Step ไปเลยนะจ๊ะ บรรยากาศรอบๆงานจะเป็นยังไง จะเจอใครบ้างวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่ม เหมือนตอนนี้จะเจอพิธีกรของงานวันนี้แล้วนะคะ คุณพิธีกรของเราเขายังไม่เห็นฉันเขายังไม่เห็นฉัน สวัสดีค่ะเป็นพิธีกรงานนี้หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ปิวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มางานลูกชายเหรอ
มางานแก๊งลูกชาย
แก๊งลูกชาย
แล้วก็มีลูกสาว3คน
ลูกสาวอีก3 คน
ใช่ซึ่งวันนี้เป็นตัวเจที่สุด
สังเกตว่าวันนี้เห็นอยู่ข้างล่างนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ทักกันอ่ะแกหญิงหรอ
ไม่ใช่ฉันเดินพี่ปิวหญิงมากแกอย่าไปคุยกับพี่ปิวได้ไหม
แล้วฉันก็ตั้งคำถามว่าทำไมพี่โซไม่แต่งหน้าในห้องที่ดีวะนั่งแต่งหน้าข้างล่างทำไม
ฉันเกรงใจคือวันนี้นักแสดงของฉันมีทั้งหมด 26 คนแล้วแกจะให้ฉันไปเบียดกับเขาอีก ฉันก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนต้อยต่ำฉันเจียมเนื้อเจียมตัว ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องยืนตรงไหน
นี่คือพิธีกรระดับดาวอาซีทักมาถามว่าเอ้ยเมื่อกี้เจอพี่โซแล้วพี่โซถามว่าไปไหนก็เลยว่าเอ้าแล้วพี่โซไปทำอะไรตรงนั้นนะ
ไหนวันนี้มาหาลูกๆหรอ
วันนี้มาหาลูกๆ
เอางี้ได้ไหมเดี๋ยวฉันพาแกไปได้ไหม
ได้สิ
อุ้ยเรา
อุ้ยอุ้ยพูดถึงเรื่องมากเลยอะเวอร์เกินนี่วันนี้ก็เลยจะเข้าไปพร้อมกันเดี๋ยวไป
ได้
สัมภาษณ์ลูกว่าเอ้ยมันน่าติดตามกัน Love Sick 2024
ถูกแกรู้ป่ะวันนี้นอกจากอ่ะแกอาจจะไม่เท่าฉันอาจจะไม่เท่าคนที่วันนี้ปากสวยที่สุดคือใคร
คือใคร
อาซีค่ะ
ไหนเอาปากเข้ามาเอาปากเข้ามา
แกดูปากอาซีดิ
อุ๊ย
แกเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
มันเป็นโทนร้อนไง
มันเป็นโทนร้อนใครบอก
เพราะว่าเป็น undertone เราเป็นโทนร้อน
undertone เป็นโทนร้อนแกไปทำอันนี้มา safe test มาหรอ
ใช่เราไปทำร้อนฉาด
ร้อนฉาดเลย
แล้วแกทำปากบึนขึ้นมาด้วยอ่ะ แกนี่รายการอะไรอ่ะแกเหลือเอางี้ได้ไหมไม่ต้องมีน้องๆ Love Sick ได้ไหมเราอยู่ด้วยกัน3คนพอแล้วดู
เอาเลยสร้างรายการใหม่เลยเหรอ
โอ้สวัสดีสนุกดีแกได้ไหม
คนดูจะ unsub ไหมอ่ะ
ไม่อ่านอย่าไม่อ่าน
จะ un ไม่ un
ไม่อ่านนะคะ
เดี๋ยวนี้
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะไป
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ล่ะ
เปิดบัญชีฝากประจำ เปิดบัญชีฝากประจำที่ไหนล่ะ
ขออนุญาตเปิดบัญชีกสิกรได้ไหมคะ ได้ไหม
โอนได้เลยจ้า
โอนได้เลยใช่ไหม
โอนได้เลยค่ะ
สวยมาก
ดูบัญชีทางไหน
เมื่อกี้ปากที่ว่าอาเซียใช้โทนร้อนแล้วแบบยิ่งใหญ่แล้วอะปัง
ลิปกลอสเบา
มึงใช้ลิปเหมือนกันเหรอ
ไม่ เป็นไอ้นี่นะ เป็นแบบคอโลฟิล
มาถึงโดนแกงเลยอ่ะ อาจารย์ใหญ่เขาแบบ วุ่นวายมากโรงเรียนเนี่ยตอนนี้จะพาไปเยี่ยมโรงเรียนแห่งใหม่ โรงเรียนนี้เขาเป็นตำนานมา10 กว่าปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เขาเปิดนักศึกษาใหม่
ก่อนอื่น
ขอพูดถึง
ก่อนอื่นขอพูดถึงชื่องานก่อน คือชื่องานว่า Love Sick First Step ซึ่งเอาจริงคำว่า First Step ตอนฉันอยู่ปีหนึ่งที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง คำนี้ คือคำรับน้องของฉันนะ
มันผ่านมากี่ปีแล้วล่ะ
ตอนฉันเรียนมัธยมคำว่า first step ใช่
มันเป็นก้าวแรก
ซึ่งผ่านมามัน 12 ปี
ใช่ไหมล่ะ
นับจากวันที่ฉันเข้ามัธยมซึ่งแปลว่าอันเนี้ยคือน่าจะเป็นวัยมัธยมจริง
ๆน้องเนยหายใจไม่ออก
ๆโอ้ยแบบน่ารักไม่รู้
แต่ต่อฉันสนุกแล้ว EP เนี้ย
น้องเนยชอบเปิดปูน้องเนยน่ารักเนย3 ขวบนะคะ
อาจารย์ใหญ่ ไม่ใช่ครูใหญ่ครูใหญ่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ ครูใหญ่เดี๋ยวครูใหญ่พาไปดูบรรยากาศตอนนี้กำลังจะไปไหนคะคุณโซ
ขึ้นเครื่องค่ะ
ขึ้นโอเลยเหรอ
ขึ้นเครื่องบินเพื่อจะไป global ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยไปแน่
World Tour เนาะ
ถามว่าไปไหน กลับบ้าน จะ World Tour จริงๆเหรอ
World Tour
World Tour จริงปะ
เท่านั้น
เอาดีๆเขินอยู่นะ
นี่พิธีกร World Tour ไง
อ้าว
โอ้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าไม่ใช่ฉันมันจะเป็นใคร
ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ได้มาพูดคุยกับน้องๆนักแสดง Love Sick The Series นะคะ ปี 2024 อ่ะแนะนำตัวนิดนึงว่าเราชื่ออะไรแสดงเป็นใครครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสกายนะครับรับบทเป็นมาวินครับ
สกายรับบทเป็นมาวิน
สวัสดีครับ ผมเชนครับรับบทเป็นเปอร์ครับ
เชนรับบทเป็นเปอร์นะครับ character ในเรื่องของเราเป็นยังไงแต่ละคนแบบมีความซุกความซนยังไงบ้าง
ครับของผมก็เป็นคนเงียบๆครับ
เป็นคนเงียบ
ไม่เข้าหาสังคมเป็นคน introvert ครับแต่มีเพื่อนคนเดียวคือเปอร์ ที่มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่อนุบาล
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลยาวๆเลยอย่างนี้อ่ะพี่เปอร์ล่ะพี่เปอร์ character เป็นยังไงในเรื่อง
ผมก็เป็นเหมือนแบบเด็กมัธยมคนหนึ่งครับมีความแบบตีสนิท friendly กับพวกรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนทั่วไปเลย
แล้วทั้งสองคนอยู่ในเป็นกลุ่มไหนเป็นแบบมีความเกี่ยวข้องกับใครอะไรในเรื่องสามารถบอกได้ไหม
บอกได้ครับ
บอกได้เรามีความเกี่ยวข้องกับใครยังไงในเรื่อง
ครับผมก็นี่เลยครับเปอร์เลยครับ
สองคนเลยมีเท่านั้นเลย นั้นจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องนี้จะเป็นยังไง ตอนแรกจะเริ่มมาในช่วงไหนแอบบอกได้ไหมเผื่อใครมาดูตอนแรกจะเริ่มมาช่วงเดือนไหนเดือนไหน
ถ้า on จริงเป็น on กันยานี้
สามารถติดตามได้ช่วงวันเดือนกันยาใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวแบบว่าช่วงไหนอะไรยังไงให้ไปติดตาม ถ้าอยากติดตามข่าวสารทั้งสองคนสามารถติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ตามได้ทางเพจเทียไฟวันแล้วก็ Love Sick 2024ทุกช่องทาง
นะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะพี่สกายแล้วก็พี่แซนค่ะ มาตอนนี้ก็อยู่กับอีก 3 คนนะคะที่แสดง Love Sick The Series 2024 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆแนะนำตัวนิดนึงว่าเราคือใครและเราแบบแสดงเป็นตัวละครชื่อว่าอะไร
สวัสดีครับผมโตโต้ทยศเสรีวิริยกุลครับรับบทเป็นมิกครับ
รับบทเป็นมิกนะครับพี่โตอ่ะ
สวัสดีครับผม NJ ดีพร้อมสุนทรศรีโสภาครับ รับบทเป็นโอมครับ
MJ รับบทเป็นโอมครับ
ผมวชิรวิทย์นะครับวิริยกุลรับบทเป็นฟี่
พี่ฟองรับบทเป็นฟี่นะครับตัวละครของเราเป็นยังไงไหน เราสามคนคือเป็นแก๊งกลุ่มเดียวกันอะไรยังไงไหม
ไม่ใช่แก๊งนะครับเป็นแบบ
นี่
อาจจะเป็นอะไร something กันสักอย่าง
เฮ้ย
ช่วยถือเลยพี่
เฮ้ยได้อ่ะเธอถือเลยให้น้องถือให้น้องถือเลยอ่ะเราสามคนนี่มันเป็นยังไงในเรื่องตัวละครเราเป็นยังไง
ว่าแบบมันเหมือนแบบสามเหลี่ยมอะพี่
อุ้ย
หรือว่ารักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้หรือ
อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่สุด
ของเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าคนอื่นเขามีสอง
สามคน
โอ้ยเลยเหรอ
แน่นอนว่าความวุ่นวายคูณสาม
จริงนี่คืออยู่ตรงนี้ก็คือความวุ่นวายคูณสามแล้วจริงนะจ๊ะต้องบอกงี้ก่อนว่าเรื่องนี้มีความแบบว่ามีกลิ่นอายของแบบ Love Sick มาของแบบต้องครั้งที่แล้วที่มีมาครั้งนี้ 2024 คิดว่าน่าจะได้เห็นอะไร
เอาเป็นว่าคล้ายๆครั้งก่อนแต่ว่าครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้
บอกเลยว่ากลิ่นแรงมากเพราะว่าอยากนวนิยายโดยตรง
สุดท้าย
เป็นยังไงครับ เราจะได้เห็นอะไรในซีรีส์ Love Sick 2024 พี่โตโต้
หลายอย่างเลยครับ
บอกเลย เตรียมอ่ะสุดท้ายอยากให้อ้อนๆหน่อยว่าแบบเอ้ยมาตามแบบว่าฝากซีรีส์ Love Sick 2024 ของเราหน่อย
เอางี้ผมว่าถ้าเรื่องอ้อนอ่ะให้น้องผมดีกว่า
นี่คนนี้เธอนี่เขาเป็นน้องเล็กนะ คนนี้เขาเป็นน้องเล็กของกอง อยากให้พี่โตโต้อ้อนหน่อย
สวัสดีครับมัมมี่ทุกคนนะครับมาดู Love Sick กันนะครับ
อ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่โน่ 2024 จาก Love Sick กันแนะนำตัวนิดนึงก่อนว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อโปเกตครับ
ชื่อโปเกตนะครับตื่นเต้นเหรอเกิดอะไรขึ้นวันนี้
เมื่อกี้เจอน้องเชนชุด
อ๋อเจอน้องเชนเจอน้องเชนอ่ะเราเล่นเป็นใครใน Love Sick 2024
เล่นเป็นโน่ครับ เล่นเป็นนายเอก ขิงหน่อยขิงหน่อย
แล้วโน่เนี่ยในเรื่องเขาเป็นคนยังไงใน 2024 เนี่ยเขาต้องเป็นคนยังไง
คนหล่อคนหล่อคนหล่อ
เลย
เลย
แล้วเป็นคนหล่อเลย
ประมาณนั้นนะ
ตรงๆนี่ไงก็เห็นเลยว่าเป็นคนหล่อไหมถ้าหล่อไหมพิมพ์มา
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันสุดๆว่ะนี่เหมาะนะ character เหมาะจะเป็นโน่อยู่นะนี่ดูมาตั้งแต่สมัย 10 ปีที่แล้ว
แต่โน่ก็ไม่มีตรงกับผมบ้างก็แบบ ถ้าตรงๆก็มี
มีความเป็นผู้นำ ตัวเองมีความเป็นผู้นำ
มีความเป็นผู้นำแล้วมีอะไรอีกมีอะไรที่เราเหมือนโน่อีก
เล่นดนตรีครับแต่ว่าไม่ได้เป็นประธานชมรมเหมือนโน่ ใช่ แล้วก็มีความรักเหมือนโน่
ตอนนี้พี่ชีวินจะต้องให้เข้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ตอนนี้พี่ชีวินรีบมาก
รีบมากเลยเราจะให้โปรเกสฝากดีกว่าว่า 2024 นี้ Love Sick จะมาประมาณช่วงไหนแล้วน่าติดตามยังไงบ้าง
กันยายนครับ
กันยายนนี้จะได้เจอแล้วช่องทางไหนเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
โอเคนะจ๊ะ
ติดตามด้วยนะ Love Sick 2024
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับแต่ว่าพร้อมที่จะร้องเพลงแล้ว
นะจ๊ะต้องบอกเลยว่าฝากติดตามด้วยนี่คือเบื้องหลังความน่ารักของพี่อมอนโปรเกสนะจ๊ะ ฝากดีกว่าว่าแบบถ้าใครที่แวบมาเผื่อมาเจอแล้วอยากติดตาม Love Sick อะไรอย่างเงี้ย 2024 ด้วยนะนี่คือแบบ
ฝากติดตามนะครับ Love Sick 2024 นะครับ จะ on ในช่วงกันยานี้แน่นอนครับ
นะจ๊ะถ้าใครที่เป็นแบบอุ๊ยคนนี้ใครนะคะคนนี้คือพี่อัลมอนด์นะคะเล่นเป็นใครนะเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นปุณครับ
เล่นเป็นปุณบอกเลยว่าปุณเวอร์ชัน2024ก็แบบสุด
ๆโน่
นะโน่ โน่อยู่ไหนครับโน่อยู่
นี่ครับ
โน่ก็มาเป็นแฟนผมดิ
อุ้ย
โน่ก็มาเป็นแฟนผมดิ
ตลกมากพอเจอประโยคนี้ปุ๊บ
ไปเลย
โน่ถึงกับสุด
งานโน่ก็มาเป็นแบบไม่มองก็งานโน่ก็มาเป็นแฟนเราดิ เราอยู่นี้ไงโน่จำเราไม่ได้หรอ
โอ้ยทำไมเป็นไปเยอะขนาดนี้
นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องส่งเด็กๆขึ้นไปเตรียมการแสดงแล้วนะคะก็ฝากน้องอัลมอนด์น้องโปเกตด้วยนะคะทุกคน
ครับผมฝากด้วยครับ
ล่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ส่งน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมไป perform บน stage แล้วก็ไปดู Special EP กับแฟนคลับที่มาทุกคนในวันนี้เลยนะจ๊ะเป็นการเปิดตัวเป็น first step ของ Love Sick 2024 ที่เรียกได้ว่าแบบสมการรอคอยมากๆสำหรับแฟนชาวซีรีส์ที่ดูเรื่องนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะทุกคนถ้าใครที่คิดถึงบรรยากาศ Love Sick ที่เราเคยดูนะจ๊ะลองมาดู Love Sick 2024 จะได้มีความแบบว่ามวลใหม่แต่กลิ่นอายเนี่ยยังมีความเป็น Love Sick อยู่นะทุกคนวันนี้ที่พามาดูถ้าชอบใครโดนใครตกอยากติดตามใครนะคะก็สามารถไปดูที่ Official Channel ของ Love Sick 2024 ได้เลยนะจ๊ะรับรองว่ามีวาร์ปให้ติดตามทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้PewiiMar สาวชาวด้อมนะจ๊ะก็ขออนุญาตไปดูซีรีส์ Special EP กับน้องๆก่อนนะจ๊ะบอกเลยว่ามีแค่วันนี้เท่านั้นและก็ไม่มีทางช่องทางอื่นด้วยเนาะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ที่มาแบบ joy ๆกับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องPewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่บ๊ายบาย